สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตสาขานาคานะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ เรามีรถ คันพิเศษจะมาให้พี่ๆดูกันนะคะ โอ้แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะน้องทรายอยากให้พี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ยังไงก็ช่วยกันติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รถเข้าเยอะมากเข้ากันต่อเนื่องเลยค่ะ โอเค ได้ฤกษ์งามยามดีและตอนนี้นะคะน้องทรายอยู่ที่สาขานะคะทุกคนรถกำลังแบบว่า หลั่งไหลกันมานะคะ เลิกงานบ้างเลิกเรียนบ้างนะคะ ใครยังไม่พร้อมดูไลฟ์ตอนนี้ผ่านมากดแชร์ไว้ ใน เพจตัวเองหรือว่าหน้าโปรไฟล์ตัวเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาย้อนดูกันเนาะคันนี้ค่ะโอ้โห หล่อจริงๆนะคะเขามาด้วยสีดำนะคะ เท่ๆหล่อๆจริงๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ไปเจอเขาเลยค่ะทุกท่าน นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรค่ะ เป็นรุ่นท็อปด้วย พิเศษจริงๆค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้จะบอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ หลายท่าน ยังไม่ทราบเขาเรียกว่า PPV นะคะ ซึ่งเป็น รุ่นสุดฮิตของ Mitsubishi กันเลยนะคะ มีทั้งความครบครันทางด้านออปชั่นและความปลอดภัยยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เขาจะมีกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ ถุงลมนิรภัยด้านข้างนะคะ และบริเวณหัวเข่าด้วย ม่านถุงลมนิรภัยนะคะ ทั้งยังเป็นในลักษณะของเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าที่ดึงกลับอัตโนมัตินะคะ ทั้งคนขับและผู้โดยสารนะ รถคันนี้นะคะเปิดปิดใช้รีโมทนะคะหรือใช้มือเราเนี่ยสัมผัสได้เลยนะคะ แล้วก็ขุมพลังของเขานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะ อินเตอร์คูลเลอร์ขนาด 2.4 ลิตรส่งกำลังสูงสุด 181 แรงม้านะ แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะแล้วก็พร้อมกับ sport mode นะคะทั้งการขับขี่ในทางลาดชัน ทุกคน สวยไหมคะสวยจริงๆอ่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 6 จุดด้านหน้า 6 จุดค่ะให้มาล้นๆเลย จะเห็นได้ว่าการออกแบบของเขาจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ดุดันเลยทีเดียวแต่ก็หล่อในขณะเดียวกันคือตัดตรงไปในส่วนนี้เลยและมานี่เลยค่ะ ยางนะเป็นปี 2021 นะคะของมิชลินนะคะยางจะเป็น 265 60 R18 ค่ะแม็กแต่งหล่อมาให้แล้วค่ะ หล่อเสร็จมาแล้วนะคะ ตัวรถของเขาค่ะตรงนี้จะเป็นกระจกมองข้ามตกแต่งด้วยโครเมียมและประดับไฟและที่สำคัญค่ะรถคันนี้พิเศษมากๆนั่นก็คือ กล้องรอบคัน 360 องศาทั้งด้านหน้าและด้านข้างรวมถึงด้านหลังด้วยนะคะตรงนี้เลย ตรงนี้คือกล้องนะ เห็นไหม อ่ะมีบันไดขึ้นไปบนรถเชิญชมด้านในกันเลยค่ะ เขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดี๋ยวน้องทรายจะไปนั่งให้ดูฝั่งโน้นนะ เบาะคู่หน้านะคะเขาจะเป็นการปรับอัตโนมัติ ทั้งฝั่งคนขับและด้านข้างเลยค่ะ นี่นะคะ ปรับอัตโนมัตินะคะ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวน้องทรายขึ้นไปนั่งเลยค่ะ ทุกท่านใครกำลังมองหารถที่แบบใช้ในครอบครัวตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งความ อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยเน้นๆเลยนะคะ คันนี้น่าสนใจมากๆ ขอสตาร์ทเลยแล้วกัน พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นการปรับได้ ทั้งเข้าออกบนและล่างเลยนะคะเห็นไหม มีทั้งในลักษณะของ Multifunction ตรงนี้นะคะและ อันนี้ค่ะ Cruise Control ระบบที่ช่วยในการขับขี่นะคะตั้งค่าได้จากตรงนี้ได้เลย และนี่ค่ะการเล่นเกียร์ของเขาอยู่ตรงนี้ Paddle Shift เห็นไหมคะให้มาดีๆดีงามนะ ปุ่มสตาร์ทเกียร์อัตโนมัติ นะคะ ระบบของเขาเนี่ยเยอะมากนะ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นการ จับ จุดอับสายตารถที่เข้ามานะคะถ้าใครไม่อยากจะได้ก็กดปิดไปก็ได้นะคะ เกียร์ออโต้เบรก ไฟฟ้าตรงนี้นะคะ โหมดขับขี่และนี่ค่ะหน้าจอจะบอกว่าเขาให้มาเนี่ยดีมากนะ คันนี้นะ ให้มาดีมากนะดูกัน เล่น YouTube เดี๋ยวน้องสายปิดเสียง
ป๊า จะปล่อยเพลงใหม่แล้วนะ
โอเค
ช่วยกันนะป๊าช่วยกันนะ
เห็นไหม
เพลงป๊า
เพิ่มเสียงได้เลย
100 ล้านวิวนะป๊า
ขยายจอให้เต็มไปได้เลย ยังไม่พอค่ะคุณตากล้องค่ะโน่นเลยค่ะ <laughs> ก็จะมี จอสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วยค่ะ เสียงโอเคมากเลยนะ เขาจะบอกว่าเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะคะเพิ่มเติม เสียง เน้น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 มากถึงจะเป็นแบบว่าขอลดเสียงก่อนนะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ยคือลำโพงดังดีมาก ถึงจะเป็นรถครอบครัวที่มองว่าเอ๊ะอาจจะเป็นรุ่นใหญ่หรือเปล่าที่ต้องใช้คันนี้ไม่เลยนะคะวัยรุ่นนะคะอย่างเราก็ใช้กันได้เลยนะคะ อำนวยความสะดวกมากอ่ะดีมากอ่ะมันแบบ ใช่มันใช่น่าใช้มากนะคะ แล้วก็เป็นตัว รถที่แบบสามารถที่จะแบบถ้ามีน้ำขังที่ถนนเราก็ไปได้นะไม่ต้องสตรักอยู่ตรงนั้นถ้าจะไปทำงานสมมติมีน้ำขังนิดนึงใช่ไหมถ้าเป็นเก๋งเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องจอดรอให้รถนะให้น้ำมาลดระดับลงมาก่อนแต่คันนี้ไม่ต้องนะคะลุยผ่านไปได้เลย ง่ายๆไปกันเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ เบาะหลังนะ เดี๋ยวจะพับให้ดู ว่าเขาพับขึ้นกันยังไง พับง่ายๆค่ะทรายตัวเล็กๆนะคะก็พับกันได้แค่ดึงตรงนี้นะจะขึ้นมาเลยเห็นไหมเบามือมากนะคะไม่ต้องยกเลยแล้วเราก็จะขึ้นไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวไปนั่งให้ดูอีก ไปกันค่ะ เราจะปิดอันนี้ <laughs> อ่ะ อุ๊ย มันเหลือเยอะมากนะ มันเหลือเยอะมากตากล้องสู้ชีวิตหน่อยนะคะ จะพามาดูทุกจุด รถคันนี้ดูโปร่งสบายนะคะ ข้างหลังนั่งได้สบายเลยค่ะไม่ติดค่ะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคือเหลือๆนะตรงเนี้ยเหลือๆหัวก็เหลือๆนะศีรษะตรงนี้หัว ขอโทษค่ะอ่ะ ไป ถ้าคนหลังจะพับลงอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ออกก็ได้นะคะเดี๋ยวน้องทราย พับเบาะแป๊บ อ่ะ ลงยังไงนี่ค่ะมือจับนะคะ ง่ายเลยง่ายๆเลยมีบันไดแล้วง่ายๆเลยนะคะ โอเค กลับมาปิด ปั๊บ ยังไง <laughs> ไปดูด้านหลังกันค่ะ มาดูการจุด้านหลังถ้าไม่มีผู้โดยสารแถวที่3นะคะเราก็จะสามารถเพิ่มขนาด การจุ เข้าไปได้อีกจริงๆอาจจะต้องพับด้านหน้านู้นนะ แต่เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าพับยังไงให้มันเรียบพับได้นะคะเดี๋ยวน้องทรายจะโชว์ แต่นี้พับให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะมันจะพับจากอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะดึงแบบนี้ลงไปอ่ะ โอเคค่ะ ใครอยากรู้ว่ารถคันนี้พับยังไงมาดูที่เต็นท์นะเดี๋ยวน้องทรายพับโชว์ให้ <laughs> เหงาอ่ะเหงาอ่ะ ใครมองหารถนะคะที่จะเป็นทั้งรถที่เป็นบรรทุกด้วยแล้วก็โดยสารด้วยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยครบครันขนาดนี้สวยขนาดนี้ มาเลยค่ะรีบๆเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบรถน่าใช้อยากเข้ามาเยอะมากนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้แพนให้ดูคันต่อไปที่จะเข้ามาไลฟ์กันก็คือคันนี้นะเป็น CHR Hybrid นะคะสีน้ำเงินสวยๆเลยน่าใช้มากค่ะรถปีใหม่ๆนะคะของเราโอเคท่านใดที่ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะก็ปรึกษาน้องทรายได้นะไม่ได้มีเอกสารยุ่งยากอะไรไม่ได้ต้องรอนานอะไรเลยนะคะประมาณ3วันก็ทราบผลเลยนะคะแล้วของเราเนี่ยค่ะก็คือ ยินดีให้คำปรึกษาก่อนนะคะใครสงสัยอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์น้องทรายนะ 086 081-950-0530 นะคะมี2เบอร์นะโอเคทุกคน วันนี้ต้องขอจากลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ขอฝากรถในร้านนะคะให้ดูก่อนจบไลฟ์นะคะมีทั้ง Civic นะคะ สีขาวสีดำ Ice Turbo ก็เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็มีทั้ง Benz CHR MG นะคะไม่ว่าจะค่ายไหนนะคะ Mazda ก็มีค่ะยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอจากลากันไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ